นี่ดิ้นดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเอานะครับ เข้าแขนได้ <laughs> ถอนเบ็ดมา เบ็ดหลังเล็กๆนะครับนี่เบ็ดหลังเล็กๆโอ้โห รอดครับรอดรอดวันนี้มาดูเบ็ดที่ปักไว้นะครับ เบ็ดสี่หลังนะครับ นี่เบ็ดสี่หลัง ตอนเช้านะครับตอนเช้า ก็ ตอนเช้า มาปักไว้ตอนเช้าบ่อกุ้ง โอ้เงียบ นี่หลังนี้ เขียด คันเล็กๆดักปลาช่อนออกจากบ่อกุ้งนะครับก็ มันไม่กินเลยวะ นี่อีกหลังหนึ่งครับโอ้ยหลังนี้ ดักไว้สี่หลังนะครับ หลังที่สาม หลังหัวมุมสุดท้ายนะ หลังหัวมุมสุดท้าย ตรงนี้เบ็ดไปไหนวะ อะไรวะ นู่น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 แม่งถอนเบ็ดไป เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ดิ เฮ้ย มันถอนเบ็ดไป มันดิ้นอยู่ยึกยึกอยู่ พันเชือกนะครับ พันเชือกของ นี่นี่พันเชือกเส้นนี้ นั่นดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ อยู่หรือเปล่าวะ มันพันเชือกไปนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไม้ไม้เบ็ดนี่นี่ดิ้นดิ้นอยู่ ไม้เบ็ดดิ้นอยู่โอ้โหจะอยู่หรือเปล่าวะนี่ อือฮึ นี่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 ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ ตอนนี้กำลังดิ้นอยู่อันนี้ติดเชือกนะพอถอดเบ็ดไปแล้วมันไปติดอยู่ที่เชือกเชือกของบ่อปลานะครับนี่นี่นี่ นี่ดิ้นดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเอานะครับ ตัวใหญ่หรือเปล่าเนาะตัวเล็กหรือเปล่า น้ำลึกโอ้โหเบ็ดมันหลังไม่ใหญ่นะ อืม อยู่หรือเปล่า โอ้ โอ้ พันยังไงวะ โอ้มันมาพันยังไงวะ เข้าแขนได้ <laughs> แม่งถอนเบ็ดมา เบ็ดหลังเล็กๆนะครับนี่เบ็ดหลังเล็กๆโอ้โห รอดครับรอดรอด เอาออกจาก บ่อกุ้งนะเบ็ดหลังเล็กๆนะครับนี่ เบ็ดหักนะครับ พอพอปักเบ็ดไปปักไว้เบ็ดหัก เนี่ย นะครับ เบ็ดหัก ตัวโต ครับเบ็ดหลังเล็กแค่นี้นะครับ มันถอดเบ็ดหักไปเลย เนาะ เบ็ดหัก เบ็ดหลังเล็กๆนะครับตัวใหญ่อยู่นะครับ นะครับดูรองเท้านะครับ กับรองเท้าตัวใหญ่นะครับได้ ได้รอดมาแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้คลิปปักเบ็ด ออกจากบ่อปลานะครับ